สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เป็นยังไงมั่งคะสบายดีกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องคะ น้องดีใจมากเลยนะคะแบบว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลย มีคนมากดกระดิ่งหน้าบ้านนะคะน้องก็ไปเปิดประตูนะคะแล้วเขาบอกว่ามี ของส่งให้ คนชื่อนี้ชื่อนี้แต่ว่าเป็นชื่อของคุณแฟนนะคะ ทีนี้น้องก็ส่งรูปภาพไปให้คุณแฟนนะคะแกบอกว่าแกะสิเป็นของเธอนะ ฉันเซอร์ไพรส์เธอ น้องก็เลยอะไรอ่ะเขาบอกว่าถ้างั้นก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเธอแกะ ลองแกะดูนะว่าเธอจะชอบหรือเปล่านะพอน้องแกะดูได้ iPhone 11 นะคะดีใจมากๆเลยน้องดีใจสุดๆเลยกำลังจะไปอัปเกรด iPhone 12 นะคะแต่ว่า คุณแฟน แกซื้อ iPhone 11 มาให้นะคะ แบบเป็นอะไรที่แบบว่า ดีใจสุดๆเลยแบบว่าทำไมแบบว่าแกให้ของขวัญคริสต์มาสเยอะจังเลยอ่ะแบบเยอะมากๆเลยอะค่ะ ไม่รู้ จะตอบแทนแกยังไงนะคะแกบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ ของขวัญคริสต์มาสนะคะแกสั่งให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ก็เลยแบบอะไรเนี่ยน้องยังไม่มีอะไรให้แกเลยนะของขวัญปีใหม่อ่ะแบบว่าต้องไปเสียตังค์ซื้อให้แก มันแบบว่าแกให้เยอะถ้าน้องไม่ซื้ออะไรติดไม้ติดมือให้แกมันดูน่าเกลียดไหมคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ก็เนี่ยค่ะ แบบดีใจสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องจะแกะแล้วก็ จะ เอามาใช้วันนี้เลยนะคะก็แบบว่าโอ๊ยแบบดีใจสุดๆแล้วแกก็บอกว่ามีเซอร์ไพรส์มาอีกวันที่พรุ่งนี้นะคะของจะมาส่งพรุ่งนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบดีใจสุดๆเลยนะคะก็ คริสต์มาสก็ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะคะของขวัญนะคะแบบว่ารู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่ายังไม่ได้แกะของออกมาใช้เลยนะคะแบบแกให้เยอะแบบเยอะจนไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนนะคะแบบว่าเยอะสำหรับน้องนะคะน้องก็จะมา พูดส่วนที่น้องได้นะคะก็ บางคนเขาอาจจะได้ของชิ้นโตชิ้นใหญ่กว่าน้องแล้วก็ได้เยอะกว่าน้องแต่ว่า น้องก็ไม่เอา ตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะน้องพอใจในสิ่งที่น้องได้แล้วก็แฮปปี้กับชีวิตมากๆเลยนะคะดีใจสุดๆเลยนะคะก็แบบว่าอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆนะคะแบบว่าเป็น วันที่ดีที่สุดเลยวันนี้วันพุธนะคะแล้วน้องก็ล็อกดาวน์นะคะ หยุดยาวตั้งแต่คริสต์มาสนะคะก็ยังไม่ได้กลับไปทำงานเลยนะคะก็ล็อกดาวน์3อาทิตย์นะคะก็ ก็แบบว่าฉลองให้หนำใจกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่คริสต์มาสแล้วก็ยาวยันจนมาถึงปีใหม่เลยนะคะ ก็ พรุ่งนี้ก็สิ้นปีแล้วนะคะ ก็โอ้ยดีใจสุดๆเลย มีของมาอีกพรุ่งนี้นะคะ ตามมาพรุ่งนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ ดีใจสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแบบว่า ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ เพราะว่าน้องมี contact กับiPhone contact นะคะ ก็ เดือนหน้าก็จะ ต้องไปอัปเกรดน้องว่าจะอัปเกรดเป็น iPhone 12 นะคะ แต่ว่าคุณแฟนแกแบบว่าซื้อ iPhone 11 มาให้นะคะ ก็ โอ้ยดีใจสุดๆเลยก็มันอาจจะ มันอาจจะช้ากว่า iPhone 12 นะคะ มันก็คล้ายๆนะกันนะคะ iPhone 11 กับ 12 นะคะ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ แบบว่าดีใจสุดๆเลยนะคะแบบ <laughs> พูดไม่ออกเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะตอบแทนแกยังไงดีอ่ะก็ ทำไงล่ะก็ทำอาหารอร่อยๆเป็นแฟนที่ดีแล้วก็รักแกให้มากๆแล้วก็ ดูแลเอาใจใส่แกนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะก็นี่คือของขวัญที่แกอยากได้ แค่นี้ก็แกก็ดีใจแล้วน้องก็จะทำ ส่วนตรงนี้สิ่ง ส่วนที่แกขอนะคะแบบรักแกให้มากๆแล้วก็เอาใจใส่ดูแลแกแล้ว take care แกแล้วก็ อยู่กับแกตลอดจนชีวิตจะหาไม่นะคะก็แกก็ไม่ขออะไรมากแล้วก็ แกบอกว่าแกได้ของขวัญชิ้นโตชิ้นใหญ่มากเลยก็คือตัวน้องนี่แหละค่ะแล้วก็แกรักในสิ่งที่น้องเป็นนะคะก็ ดีใจมากๆเลยนะคะที่แบบว่าแกแบบพูดจาก ความในใจที่มีให้กับน้องนะคะเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็ มีค่ากับน้องมากเลยนะคะคำพูดของแกแล้วก็ น้องก็เช่นกันนะคะน้องก็พูดจริงๆแล้วนะคะของขวัญใครก็อยากได้ใช่ไหมคะแต่ว่า ถ้าได้ก็ดีที่สุดในโลกเลยดีที่สุดมากๆเลยนะคะแต่ถ้าไม่ได้เราก็ไม่เห็นจะตายเลยนะคะก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็ การที่รักแล้วก็อยู่ด้วยกันดูแลเอาใจซึ่งกันและกันแล้วเข้าใจกันก็เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องค่ะก็ น้องก็อยากจะเอา ของขวัญที่ได้วันนี้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบคิดไม่ถึงเลยนะคะก็ อยากจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมได้รับฟังกันนะคะก็ใครจะคิดว่าน้อง อวด หรือว่าชอบ เอามาอวดหรือเอามาโชว์แบบคนอื่นเขาได้เยอะกว่าเธอเขายังไม่มาออกมาทำคลิปอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะคะก็น้องก็จะ มันเป็นไลฟ์สไตล์ของน้องน้องก็ที่ว่าน้องทำ YouTube ก็นี่แหละค่ะก็ เรามีอะไรเราก็เอามาโชว์แบบพอสมควรพองามนะคะเราก็ไม่ได้มาโชว์โอ้อวดอะไรมากมายนะคะก็ นะคะก็ดีใจสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบว่า แล้วพรุ่งนี้จะได้อะไรอีกนะ แบบคอยลุ้นนะคะพรุ่งนี้แกบอกว่ามีมาอีกพรุ่งนี้ก็โอ๊ยแล้วมันล็อกดาวน์ด้วยร้านก็ปิดกันหมดเลยอะค่ะร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า พวก high street ที่ไปซื้อของ ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยร้านก็ไม่เปิดนะคะก็ไม่รู้ว่าจะ ไปซื้ออะไรให้แกนะคะน้องเป็นคนที่ชอบไปซื้อของแบบเห็นกับตานะคะไม่ชอบสั่งของออนไลน์อะไรเลยนะคะก็ ดีใจสุดๆเลยนะคะก็ ไม่แน่นะคะน้องอาจจะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปหาซื้ออะไรที่แบบว่า มีติดไม้ติดมือให้แกนะคะเพราะว่าน้องรู้สึกไม่ดีนะคะถ้าไม่มีอะไรให้แกนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าแกก็ให้น้องมาเยอะแล้วนะคะก็เมื่อคริสต์มาสน้องก็ให้แกพอสมควรเหมือนกันนะคะก็ว่าจะไม่ซื้ออะไรให้กันนะคะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะพอถึงเวลาแล้วก็ พากันบ้าซื้อแลกของขวัญกันนะคะแบบให้ซึ่งกันและกันเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะก็ น้องก็แฮปปี้สุดๆเลยนะคะแบบว่าดีใจสุดๆมาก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  <laughs> เป็นอะไรที่แบบว้าว what a good Wednesday so yeah ดีใจสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆก็ถ้างั้นน้องก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะว่าจะไปอาบน้ำแต่งตัวไปหาซื้อของขวัญให้แกนะคะก็วันนี้ก็จะไม่ให้เห็นหน้านะคะก็โชว์ให้เห็นแค่ ของขวัญที่น้องได้จากคุณแฟนแกเซอร์ไพรส์นะคะก็ดีใจสุดๆเลยนะคะก็ ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปของน้องแล้วก็เข้ามาในช่อง ของน้องก็ขอให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องประสบแต่ความสำเร็จนะคะก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็คุ้มพระคุ้มเจ้าคุ้มครองนะคะก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปี 2021 ปี 2064 นะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องปีใหม่แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ขับรถกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะก็รักและเป็นห่วงแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่กันนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องค่ะต้องขอตัวไปแล้วนะคะแล้วก็ เข้ามาแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะรักนะคะบ๊ายบายค่ะบาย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 